เติร์ดลงไปแล้วนะครับผม วันนี้มาแก้ตัวครับแก้มือแก้มือ หาลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว ดำลงไปแล้วครับผม เจอเป้าหมายแล้วเจอเจอเป้าหมายแล้ว
这个呢，你看了有点，
เรือพิพัฒน์อ่ะ
这不不摸这个，
ที่สิ่งอย่างนี้นะยิงไปแล้วครับ ยิงไปแล้วครับ
不摸啊。
ดังจึ๊กไปทีนึง เนี่ย
哎哎，是吧？那我几个嘛？这咋绿了这个？
เว้ยเอาเว้ยจะข้ามมาเขา ไปนะครับลงไปแล้ว
นี่เนี่ย 这几礼拜呢？
ท้องฟ้าวันนี้มืดนะครับผม ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมก็มาไปรอบหนึ่งแล้วครับผมแต่ได้ไม่เยอะครับ อันนี้มาแก้มือครับผม คาร์คลิวอะไร อาจีบอแร่ จีบีบอย
他不死呀，那那那快几何他不死了。
เดี๋ยวเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะยิงแบบ no scope นะครับ แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งนะครับ
เฮ้ย ปวดดาระ ที่กินเดือดนะกับเว้ย
no scope นะ
จะรีบโลจะรีบโล
你说话。
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อนี่นี่ no scope เป็นยังไงล่ะเฮ้ ยิงแบบ no scope ครับ no scope แต่กว่าแต่น้ำเมียเดี๋ยวนะกว่าขั้นนี้ ยิงแบบ no scope แบบไม่ได้ดูดูเลยสักอย่างนะครับดู ตอนนี้ก็ย้ายจุดแล้วนะครับผมย้ายมาตรงนี้ครับ คือตรงนี้หมายนี่มันยิงมันยิงค่อนข้างจะยากนะครับผมมันไม่มี ก็เรียกว่า น้ำน้ำไหลมันไม่มีครับเลยทำให้น้ำมันขุ่นนะครับผมดูครับ คือหน้าแรงนะครับมันก็หากินแบบนี้ครับยากหน่อย จะขึ้นมาตรงนี้ ยิงไปแล้วครับ ยิงไปแล้วเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห ได้อีกหนึ่งโตแล้วครับผมทัพพิชเริมพรีเซนเตอร์วันนี้ <laughs> พรีเซนเตอร์วันนี้ เก็บอุปกรณ์ เก็บในกระเป๋ากระเป๋าโคตรใหญ่เลยนะครับปลาตัวเล็กนิดเดียวนะครับผม ยิงไปอีกแล้วครับยิงไปอีกแล้ว ได้ไหมครับได้ไหมครับโอ้โห จัดในหนึ่งโตแล้วครับ แม่ หนึ่งโต ตอนนี้ก็ กลับมาแก้มือนะครับผมที่หมายนี้นะครับของเมื่อวานนะครับที่ผมมาแล้วมัน ผมไม่กล้ายิงนะครับเพราะว่ามัน มันไม่ได้ใส่เชือกครับเลยยิงแล้วมันจะเข้าไปในรูแล้วจะเก็บยากครับลูกดอกมันนะครับ ก็เลยวันนี้มาแก้มือพาน้ามาด้วยนะครับ น้าจะเป็นผู้ ลงไป จะถอดเสื้อมัน ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่นะครับโอ้โหไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไปด้วยนะครับลงไปเป็น คล้ายๆแบบ ถ่ายใต้น้ำ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะลงยิงตรงนี้นะครับ เห็นตัวตัวไม่ใหญ่มากครับเล็กๆ เรียบร้อยครับอ๋อ เนี่ย จัดไปอีกหนึ่งตัว โคตรมืดเลยครับปลาเนี่ย มืดมาก นะครับ แต่ก็พอได้อยู่ อ่าได้หนึ่งตัวแล้ว ไม่ต่ำน้อย อีกหนึ่งตัว ตะคริวจะกินแล้ว แน่อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับดูดู มันเป็นแบบนี้ครับ นี่ อ่า ตอนนี้ถึง ตอนสรุปผลงานแล้วนะครับผม ได้นิดเดียวครับประมาณนี้ครับ นี่ เอาไปทอดกรอบ ทอดกรอบนะครับอร่อยอร่อย ดู ประมาณแค่นี้ครับโอ้ ไหล โอเคครับก็ หนาวแล้วครับผม ต้องกลับบ้านละ ไว้โอกาสหน้านะครับ จะพาทำอะไรที่มันสนุกสนุกนะครับผมอาจจะพากินในละแวกแม่เสลียงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวหาโอกาสก่อนนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ